สวัสดีครับผม นี่สุกแล้วนะครับ หนามดำ ที่ทุกคนรอคอย <laughs> อะไรนะขนุนทองประเสริฐครับผม หอมละ เดี๋ยวจะมาชิมกันเลยวันนี้นะครับ ผ่าเลย ใครผ่าเป็นบ้างครับผม ผมไม่เคยผ่าเลยนะเนี่ย ลูกแรกเลยนะเนี่ย ดูซิว่า เป็นยังไง มีใครชอบทานขนุนบ้างไหมครับ <laughs> จะขำนะมือใหม่ <laughs> จะได้กินหรือเปล่า ลุ้นมากเลย น่าจะ3 วันนะครับกว่าจะผ่าแล้วนะ <laughs> นี่ อือหือ ทองประเสริฐ ทองประเสริฐสมชื่อเลยครับ นี่ แล้วทำไงต่อคะนี่ คว้านออกเหรอ คว้านอะไรนะ ซัง เอ้ยเขาเรียกแกน คนดูก็น่าจะลุ้นผมนะ มีใครชอบทานไหมครับ มดอ่ะ เอาชิมเลยเนาะ <laughs> ดูดีแกะก็ไม่เป็น อืม หวานเหมือนคนปลูกเลยครับ อืม อืม แต่ว่าแกะไม่เป็น เสียท่าเลย ต้องรอพี่ๆมาช่วยแกะครับผม <laughs> แกะไม่เป็นเนาะ ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ